สวัสดีครับผม เอฟ ซี รถไถฟอร์ดครับพี่น้องโอ้ เบิ่งอาจารย์ใบเพิ่น เร่ง โอ
อย่าว่าไรมันเสียเว้ลาเออ
ยพี่
มันได้กินกันข้างนึงเขาวางสิเออ
โอ้นั่นเห็นบ่ล่ะ
บ่แม่นเอามันเปเลยแล้วว่ามันมันพ่วงกันข้างนึงเนี่ยมันดินมันสุดลง
โอ้
อย่าบอกอย่าบอกเขาว่า สั่งเจ้าภาพแล้วว่าอย่าปากหลาย
เห็นบ่ล่ะ โอ้ย
หมดที่
เว้ย ตาย
สั่งเจ้าภาพจะปากก็ต้อง
เออ โอ้ย
เสียงงาม
เออ หูเบิดยังวะสั่งเธอเดียวพุ่นนั่น
ๆอืม
โอ้แม่นความเล่าแล้วโอ้ยเอาเอาเสาอยู่กลางเลยว่าท่าน
อืม
โอ้ย เออ โอ้
เออเดี๋ยวเขาจะให้เขาจีวันนี้ดึงอีกอยู่ทีนึง
มา เดี๋ยวคลิปนี้เรากลับมาเบิ่ง อาจารย์ใบรถไถฟอร์ดครับผมนี่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดคันตัวครับนี่กำลังเสริมคันหน้าใหม่ เสริมคันหน้าใหม่นี่ เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางเพียวให้มีอยู่มีอยู่ มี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  เออ พี่ เพิ่นผู้ใบเพิ่นได้เสริม เฮ็ดคันหน้าคุณพ่อเพิ่นอย่างงามเลยตัวนี่ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อยู่ประมาณนี้เด้อครับเด้อนี่ โอ้ โอ้นิ่มๆนิ่มๆเด้ออาจารย์นิ่มๆเด้อเฮาบ่นี่ เออโอ้ โอเคเลยโอเคเลย อืม นี่ครับคุณพ่อเพิ่นได้เสียบลักเกเดมาให้อยู่นี่ โอ้ เออ อ๋อ เป็นไงครับผลงานมื้อนี้เฮา เฮ็ดงานเป็นชั่วโมงครับผมรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ โอเคเพิ่นสั่งอย่างเดียวนะครับโอ้หุ่นโอ้ รับงานเป็นชั่วโมงเนาะเราต้องเข้มข้นแน่จังหน่อยครับผม ถ้าเป็นต้มยำก็ ต้มยำน้ำข้น ฮึบนั่นคือล่ะ อ๋อ โอ้ย มันถือใจหลาย อาจารย์ใบเพิ่นพอใจหลายครับระบบอ่า พวงมาลัยรถไถฟอร์ดเฮา เอ่อ จับมือโอ้ยหมุนมือเดียวหมุนลอยๆเลยแหละครับ หมุนง่าย อ่าระบบพวงมาลัยโรเตอร์ครับผม อาจารย์สุรชาติเพิ่นได้ จัดการหรือว่าเพิ่นได้ โมดิฟายใหม่ให้ อย่างดีอย่างงามเลยครับผม อ่าถือว่า ต้นตำรับเนาะครับเนาะของรถไถฟอร์ดครับผม ถ้า เอฟ ซี สนใจก็อย่าลืมครับผมค่ายใหญ่ค่ายดังครับแห่งเมืองร้อยเอ็ดครับผมอ่ารถไถฟอร์ดครับผมอ่าพิกัดบ้านขี้เหล็ก ตำบล ตำบลห้วยหินลาด อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม อ่า ถือว่าบ้านอาจารย์เพิ่นอยู่นะครับเป็นหมู่บ้านน้อยๆครับผมบ้านบ่ใหญ่ แต่ว่าอู่รถนี่ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับผม มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าไปบ่ถือ หรือว่า ไปบ่ได้ก็กิ้งกลางโทรหาเลย อ่ามีเบอร์อาจารย์ให้อยู่ เพราะว่าอาจารย์สุรชาตินี่เพิ่นก็ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่นำเลยครับผม พ่อผู้ใหญ่บ้านขี้เหล็ก อ่าเบอร์โทรเพิ่นก็ศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หกครับผมถ้าต้องการรถไถฟอร์ดหรือว่า อ่าโมดิฟายประเภทระบบสีหรือระบบเครื่อง ระบบพวงมาลัย หรือว่าอ่าติดตั้งอ่า ใส่ สักข้างที่ว่าซอยหมุนซอยหยังของพวงมาลัยนี่ก็ได้ครับผม หรือว่ากระบอกซอยยุกหางนี่ก็โอเคครับผม ติดต่อได้ เออ พวก เออ <laughs> อย่าไปอย่าไปถมอย่าไปถมเลย เออ เป็นไงครับบ้านนี้ ผลงาน เออมันก็ตรงไปนี่ตัวละโอ้ มันก็เป็นความเล่านั่นล่ะนี่โอ้
เพราะนั่นคือหลักของมัน
ก็เป็นความเล่านั่นล่ะนี่โอ้ เออ นั่นโอ้ยมันก็แม่นอนเสื้อลาดครับพี่น้องยังมันคือซื้อคักซื้อแน่ละบัดนี้
ค่ะ
โอ้ย
สอมดินมันอย่างนี้
สุดยอดเลยสุดยอดเลยครับผม โอ้ยบางทีล่ะ เออ มา เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นตกแต่งให้ใหม่ก่อน โอ้ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบาดนี้ เอ้ย บาดนี้ถ้าพูดกับขวดแล้วไปพูดบาดนี้เอ้ย ดีปานหยังล่ะครับพี่น้องเอ้ยปั๊บ โอเค โอ้ย จังสี่ตัวเขาจังว่า เฮ็ดงานเนาะ สั่งสั่งงานทีเดียวก็ฮู้เรื่องเนาะ คนเว้าบ่ได้เป็นหยังคือฮู้เรื่องครับ ฮู้เรื่องเฉย เอ้ยเรียบร้อยโอ้ย วิธีการเก็บงานของ เฮ็ดคันนาของเพิ่นผู้ใบนี่เสียบขาดครับผม ลีลาดีดี เอ้ย ว้า โอ้ จางหลายจางหลายครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดของเขาว่ะ โอ้ เดี๋ยวตรงบันไดครับพี่น้อง ว้ายคุณพ่อเราพ่อใจลายแล้วขนาดนั้นเออพ่อ แน่นอนแน่นอนแน่นอน เอ้ย รถเพิ่นก็ขับง่ายเนาะพวงมาลัยก็หมุนติ้วๆเลยมันละเว้ย ว้ายมันก็งามไปแล้วเนาะคือเราว่าอีจังเนาะ
แล้วอีก มีรักมาอยู่ตรงนี้เพิ่นบ่ล่ะ
เสียเสียงามปานใดเนาะบัดนี้เนาะ
เออเดี๋ยวก็ไม่อีกมันงามมันอีกมันอ้วนแน่นะ แต่ก็แน่จอยเดี๋ยวกล้วยยามยามไปยามมาก็กิ้ว
เออ งามแล้วครับงามแล้ว เออ เรียบร้อยครับผม พวก เจ้าเสียวซื้อปันไดครับพี่น้องเลย เรียบร้อยครับผม เออพอ เออ อ่ามุมลงพุ่นกันไล่ลงไปพุ่นนี่บัดนี้โอ้ยเหมาะ เออ เออ เฮ้ย สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เออพ่อ เออ ไปหาไซโบมีล่ะครับแบบนี้ เรียบร้อย อืม เอาละบาดนี้ ได้เรื่องเลยครับ ปึ๊บ เออ เอา โอ้โหโอ้ยเราเตรียมดินไว้เบิดครับพี่น้องคุณ โอ้ถือว่าระบบ เอ่อเสียงเครื่องรถไถฟอร์ดเฮามานี่ก็ เดินเรียบครับผม ไม่มีสะดุด เอ่อ เอฟ ซี วางไหนครับนี่ เอ่อ เฮ็ดชั่วโมงละ หนึ่งพัน แต่ว่า ชั่วโมงหนึ่งนี่น้ำมัน การสิ้นเปลืองนี่อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ลิตรครับผมนี่ รถไถฟอร์ด พี่น้องว่าคุ้มค่าบ่ ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณหกถึงเจ็ดลิตรครับผม แต่ว่า ค่าว่าจ้างนี่ ชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาท เป็นไง โอเคบ่ ก็ถือว่าประหยัดเนาะครับเนาะ หกถึงเจ็ด ลิตรครับผมนี่ โอ้ ว่า โอ้ยอีพอเราพอใจหลายครับเจ้าของหน้าเพิ่นนั่นนุ่งเสื้อขาวๆนะครับ ใส่เสื้อสีขาวๆเราพอใจหลายครับผม เฮ้ยคุณ คุณพ่อเพิ่นได้เลี้ยงเองเลยครับผม เอาละบาดนี้ เออพอ พอดีแล้วพอดีแล้วงามแล้วบาดนี้ พอดีแล้ว โอ้ พอดีแล้วพอดีแล้วนี่งามแล้ว โอเค เออ โอเค
ก็ค่อยที่ดอกดอนนึงก็งามแล้ว
โอ้ พอดีแล้วพอดีแล้ว
เห็นว่ารักนะครับรักเนี่ยมันต้องทำตรงว่านี้รักนี่ มันตรงว่านี้
เออว่ะ
มันจะเบียง
เออแม่นอยู่ เอาละ <laughs> พอดีบาดนี้ โอ้พ่อโอ้ยงามปัญญังบาดนี้ เสื้อหลาดเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอ้ย โอเค โอ้งามแห้งบาดนี้ เอาใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมหรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ครับผม